วันนี้จะพาไปทำข้าวมันไก่สูตรนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยเป็นสูตรที่ทำกินตลอดเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราจะเอาไก่ของเราไปต้มน้ำยังไม่ร้อนไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลย เราใช้น่องไก่นะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่เรารอไก่ต้มสุกนะ เดี๋ยวเราจะเอาหนังไก่ไปเจียวค่ะ เอาไปเจียวให้น้ำมันเขาออกเลยนะ เจียวไปค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ขิงแล้วก็กระเทียมบุบนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ผัดไปจนกว่าน้ำมันเขาจะออกแบบนี้ แล้วก็จะใส่ข้าวที่เราล้างไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ค่อยๆผัดไปจนกว่าน้ำที่เราล้างข้าวนะ ที่ยังมีเหลืออยู่ในข้าว จนกว่าเขาจะแห้งเลยนะ แล้วเราก็จะมาปรุงก็จะมาใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็คนหน่อยนะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงชูรสกันค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ คนนิดหน่อยนะ แล้วก็จะมาใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนต่อค่ะ ผัดไปสักพักเห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าน้ำมันออกไปหมดแล้วแห้งหมดแล้วนะ เราจะเอาข้าวของเราไปใส่ในหม้อหุงข้าวกันเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แล้วเราจะเอาน้ำต้มไก่ของเราค่ะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ปริมาณนะ แล้วแต่เราเลยค่ะ เหมือนกับที่เราหุงข้าวปกติเลย ถ้าเกิดใครชอบกินข้าวแฉะก็ใส่น้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกินข้าวแฉะนะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝากันเลยนะ เราเป็นคนที่ชอบกินข้าวพอดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำของเรานะ ปิดฝาหม้อเลยค่ะ แล้วเราจะเอาเขาไปหุงนะคะ ระหว่างที่เราหุงทำน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่ขิงกระเทียมพริกลงไปในโครกค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรส อันนี้จะเป็นน้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส แล้วเราจะโขลกเขาทุกอย่างเลยนะคะ โขลกไปแบบนี้ค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่อยๆโขลกไปค่ะ โขลกไปไม่ต้องละเอียดมากนะ ประมาณนี้ค่ะ บีบมะนาวลงไป รสชาตินี่คือแล้วแต่เราเลยนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ ปรุงที่เราชอบนะ เราก็จะใส่มะนาวลงไปประมาณลูกนึงนะ ใส่มะนาวลงไปเสร็จแล้วเราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ เป็นเต้าเจี้ยวที่แบบว่าไม่ได้เป็นเม็ดไม่ได้เละนะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราจะเอาไปใส่ในหม้อ เราจะเอาไปตั้งไฟอีกรอบนะ เวลาที่เราทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะ เราจะชอบเอาน้ำจิ้มของเราไปต้มให้เขาสุกอีกรอบนึงนะ ให้เขาเดือดเลยนะคะ เอาไปใส่หม้อแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบความข้นมากนะ ใส่น้ำลงไปก็ได้ค่ะ แต่เราไม่ชอบนะ เราก็เลยเอาแบบนี้ค่ะ ต้มให้เขาเดือดหน่อยนะ พอเขาเดือดเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ผักชีกันค่ะ ความเดือดประมาณนี้เห็นไหม ร้อนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมาใส่ผักชีกันเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะ ไปค่ะ ไปจัดไก่ใส่จานกันเลย นี่เป็นไก่ที่เราต้มสุกแล้ว เอามาหั่นไก่กันเลยค่ะ ทำกินเองใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะ ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ สำหรับใครที่อยากลองกินข้าวมันไก่นะ อยากทำกินเองที่บ้าน ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลย แล้วก็จะเลาะไก่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เลาะไก่เสร็จแล้วเอาไปใส่จานกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราตักมาไว้แล้วนะคะ เป็นไงคะ ข้าวมันไก่ของเราแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปนะคะ